สวัสดีครับ วันนี้ AIS Telewiz Central ขอนแก่น มีข่าวดีมาเซอร์ไพรส์ชาว AIS เปิดตัว Realme 11 Pro และ 11 Pro Plus ในราคาพิเศษรอบ pre-order เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
รู้จักค่ะ
เคยรู้จักครับ
รู้จักอยู่ครับผม
รู้จักค่ะ
ทำกล้องออกมาสวย แต่ว่าเลนส์กล้องคิดว่ามันใหญ่ไปหน่อย ภาพรวมก็คือดี ดีไซน์ที่เขาออกแบบเป็นหนังอะค่ะ ว่าโอเคเลยค่ะ
ดูหุ่นมันก็สวยนะก็บางดีด้วย ดีนะเพราะว่าดีนะ
กล้องก็ชัดดีนะครับ ลองสไลด์ลองเล่นดูก็เร็วดีนะครับ ก็ไม่แย่ดีไซน์ก็ชอบนะ
ก็โอเคนะคะ ก็สวยดีค่ะ หน้าจอกว้างดี
น่าจะ20,000 up อะค่ะ
สัก10,000ได้ไหม
20,000ครับ
ประมาณ15,000ค่ะ
โห ตอบโจทย์มากค่ะ ถ้าถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ได้ทั้งกล้องได้ทั้งดีไซน์
ผมโอเคเลยนะแต่เพียงว่า feature มันอ่ะผมว่าโอเคเลยนะ
ถ้าจะต้องใช้ Android พี่ก็ว่าก็น่าจะเอาตัวนี้แหละ เพราะดูจากสเปค ดูจากกล้อง ดูจากอะไรอย่างนี้ แล้วก็ดูจากระบบแล้ว ก็ไม่ได้แย่ ปกติก็ไม่เคยใช้ Android แต่พอมาลองเล่นตัวนี้แล้วก็แบบลื่นไหลใช้ได้เลย
ก็ได้นะคะ ใช้ได้ค่ะ ก็โอเคเลย
Realme 11 Pro และ 11 Pro Plus มาพร้อมกับจุดเด่นของดีไซน์ที่มีความ luxury ที่ได้ดีไซเนอร์ชื่อดังจากแบรนด์ Gucci มาร่วมออกแบบ เพื่อสร้างสรรค์ผิวตัวเครื่องให้ฉีกความเป็นเดิมๆของ Realme ดีไซน์สะดุดตาไม่ซ้ำใครแน่นอน Realme 11 Pro และ 11 Pro Plus มาพร้อมจอแบบ AMOLED ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอแบบ Full HD Plus ขนาด refresh rate จะอยู่ที่ 120 Hz เรื่อง feeling การ touch หน้าจอสบายหายห่วงลื่นมากๆเลยครับ และยังมี fast charge ขนาด 67 วัตต์แล้วก็ 100 วัตต์ตามรุ่นครับ เป็น fast charge แบบ SuperVOOC ด้วยนะ ชาร์จเต็ม 100%เพียงแค่ 47 นาทีเท่านั้นเอง ส่วน CPU ทั้ง 2 รุ่นจะให้มาเป็นตัว Dimensity 7050 ความแรงเทียบเท่ากับตัว Snapdragon 778 5G ในส่วนตัวแรมประมวลผลจะมีตัว 8 แล้วก็ 12G ความจำเครื่องจะมีที่ 256 แล้วก็ 512 GB แบตเตอรี่อึดขนาดใหญ่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ทำให้ทุกการใช้งานใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องเลยไม่ว่าจะเล่นเกมก็สบายหายห่วงเลยครับ ในส่วนตัวของลำโพงตัวนี้พิเศษมากเลยครับ มาแบบลำโพงคู่แบบ Dolby Atmos ตอนนี้เราก็รู้จักสเปคเครื่องไปคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่จุดเด่นสำคัญของตัว Realme 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Plus เลยครับ Realme 11 Pro 5G ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลักที่ 100 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Portrait ที่ 2 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับตัวกันสั่น OIS แต่ถ้าขยับไปเป็นรุ่นตัว Plus ตัวนี้จะได้ความละเอียดกล้องที่ 200 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ที่ 8 ล้านพิกเซล ตัวกันสั่นตัวนี้จะเป็น Super OIS นะครับ กันสั่นขั้นสูงสุดเลย และตัวกล้องหน้าของ 2 รุ่นจะมีตัว 16 ล้านพิกเซล แล้วก็ 32 ล้านพิกเซลตามลำดับ จัดเต็มสเปคมาขนาดเนี้ย คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยครับในส่วนของราคานั้น ราคาเปิดตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ 12,999 บาท และ 16,999 บาทสำหรับรุ่นตัวพัสแต่ถ้าใครไม่อยากจ่ายราคานี้ทาง AIS มีส่วนลดให้นะครับ เพียงลูกค้านะครับที่สนใจมาจอง pre-order กับทาง AIS Television เซ็นทรัลขอนแก่นรับส่วนลดสูงสุดไปเลยที่ 1,500 บาทกับ
พร้อม
gift set สุดพิเศษจากทาง Realme มอบให้ลูกค้าไปเลยราคาดีโปรดีขนาดเนี้ยรอช้าไม่ได้แล้วนะครับ
ราคา
หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ pre-order ได้ที่ AIS Television 3 เซ็นทรัลขอนแก่นสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
แก่น